วันนี้ก็ได้มานั่งอยู่ท้ายรถยนต์ Ford Everest นะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้ามาดูวิธีการพับเบาะแถวที่ 2 และก็แถวที่ 3 กันว่าหลักการทำงานทำอย่างไรนะครับ เพื่อ ไว้วางของไว้ปูที่นอนนอนเล่นในรถก็ได้นะครับ ตามมาชมกันครับ วิธีการพับเบาะแถวที่ 3 นะครับสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus นะครับหรือว่า Everest Wildtrak นะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เบาะจะแยกพับซ้ายกับขวาได้นะครับ แค่แตะแบบนี้นะครับวันทัช ก็สามารถพับเบาะแถวที่ 3 ได้แล้วนะครับ เรียบๆแบบนี้เลย และต่อมามาดูแถวที่ 2 กันว่าจะพับเรียบยังไงนะครับ ตามมาดูครับ พับแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ยกปึ๊บ เรียบเลยแบบนี้ครับ พับเรียบ และอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ลองตามมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ยกตรงนี้เช่นกันนะครับ ยกปึ๊บ ก็จะพับเรียบได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะครับ ว่าพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันสามารถนอนได้จริงไหมและกว้างขนาดไหนนะครับ ตามมาครับ กว้างมากนะครับ และนี่ก็คือวิธีการพับเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะครับของ Next-Gen Everest นะครับ ถ้าคุณลูกค้ามีความสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่บริษัทฟอร์ดเตชอัมพรราชบุรีสาขาบางแพครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ